สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Ladapar Story ค่ะ และในคลิปนี้นะคะอ้อจะพาทุกๆคนมารู้จักกับครีมกันแดดที่มีเนื้อ essence แล้วก็ได้รับรางวัล at Cosme ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ จะเป็นตัวไหนไปดูกันเลยจ้า ของ Rohto Pharmaceutical นะคะ เป็นครีมกันแดดสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เขามีชื่อว่า Skin Aqua Tone Up Essence SPF 50 PA บวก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 ก็คือ 4 บวกนั่นเอง SPF 50 นะคะ ก็คือประสิทธิภาพในการดูดซับรังสี UVB ได้ถึง 98% นะคะ และในส่วนของ PA บวกบวกบวกก็คือประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA ได้ถึง 4 เท่านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย PA 4บวกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สูงสุดแล้วสำหรับครีมกันแดดนะคะ ขนาด 80 กรัมเลยนะทุกคนเนี่ย ค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ หลักร้อยสามารถซื้อตามเคาน์เตอร์หรือว่า ช็อปเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ ในไทยเนาะแต่ว่าอ้อ ได้มาจากญี่ปุ่นตอนนั้นที่อ้อไปซื้อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นตัวออกใหม่เมื่อปีที่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีตัวสีม่วงนะคะ เป็นสีลาเวนเดอร์ตัวนั้นเนี่ยได้รับรางวัล at Cosme ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ก็คือได้รับรางวัลในส่วนของครีมกันแดดอันดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์รวมทั่วไปเนี่ยเขาได้อันดับที่ 7 นะคะ ส่วนผสมของเขานะคะเขาเคลมว่าตัวนี้ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็เป็น oil free เราไปดูเนื้อกันเลยดีกว่า ให้ดูแพ็กเกจก่อนนี่นะคะ เนื้อครีมของเขาเป็นเนื้อ essence นะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบกึ่งเหลวกึ่งเหลวกึ่งเจลอะ ซึ่งอยากบอกว่าเนี่ยกลิ่นมันแบบหอมมากเลยนะ เราชอบ แต่เขา น่าจะมีน้ำหอมผสมอยู่ด้วยแหละเนี่ย เห็นไหมคะ ทำให้ดูเนี่ย แล้วก็ซึมง่ายมากจริงๆซึมง่ายบางเบารู้สึกว่าแบบทาไปแล้วคือพอเราทาลงไปอะค่ะเรารู้สึกเหมือนผิวเราอะมันนุ่มมากอะมันนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะมันกระจายแสงได้ดี สว่างขึ้นเห็นไหมคะหลังมืออ้อจะสว่างขึ้นและที่สำคัญนะไม่รู้สึกเหนอะแล้วด้วยความที่เขาเป็น oil free อ้อจะเอาให้ดูเอากระดาษซับมันมาซับให้ดูนะคะ เนี่ย จะเห็นได้ว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยนะคะ เห็นปะ เพราะฉะนั้นนะอ้อเลยชอบตัวนี้มาก จากการที่อ้อทดลองใช้มาหลอดหนึ่งอันนี้เป็นหลอดที่2แล้วนะคะ ไม่เคยเกิดอาการแพ้แล้วก็สิวอุดตันใด ๆ เลย เวลาที่อ้อออกแดดเป็นเวลานานๆนะคะ เกินกว่า 15 นาทีบาง บางครีมกันแดดบางตัวเนี่ยอ้อจะรู้สึกแสบยิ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 บที่หน้าเวลาเหงื่อออกเลยอ้อจะแสบยิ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 บแต่ไม่เกิดกับตัวนี้เลย ซึ่งเขาก็เคลมว่าเขาเป็น waterproof นะคะ กันน้ำและกันเหงื่อได้ดี ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่เป็นเบสได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับผิวนะใช้แล้วไม่แพ้ไม่แสบนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบอ้อแล้วก็หรือว่าสำหรับคนที่มีรอยแดงมีปัญหาเรื่องรอยแดงของสิวริ้วรอยที่เกิดจากสิวหรือว่าผิวหน้าไม่สม่ำเสมอสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะทุกคน ไปลองหาซื้อกันอันนี้อ้อใช้ดีแล้วบอกต่อจริงๆ อยากให้ทุกคนลองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้อ้อด้วยนะคะ และถ้าใครมีปัญหาหรือว่าอยากให้อ้อเอาอะไรมารีวิวให้นะคะ ก็สามารถเม้นมาคุยกันได้เลย หรือว่าใครที่ลองแล้วใช้ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยก็เม้นมาคุยกันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย